Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับเข้ามาอีกแล้วนะครับวันนี้ <laughs> เข้ามาบ่อยจริงๆแต่ก็สนุกดีนะครับก็ตีแพ็คนั้นแพ็คนี้แพ็คนู้นนะครับแนะนำไดโนเสาร์บ้างอะไรบ้างนะครับก็เล่นได้เรื่อยๆนะเป็นเกมที่เล่นได้ทั้งวันนะ <laughs> อ่ะผมก็จะโชว์อ่ารูปปั้นประดิษฐานของผมนะครับนั่นก็คือรูปอ่าฟางมูดนั่นเอง <laughs> เอออย่างเท่เลยนะครับได้มาจากอีเวนต์นะครับอ่าก็เป็นอีเวนต์พิเศษนะก็แล้วแต่นะว่ามันจะมาอีเวนต์ไหนนะครับได้อีเวนต์ไหนก็อีเวนต์นั้นแหละ <laughs> เออก็ ผมก็ยังเหลือแพ็คสุดท้ายนะอ่ะรู้กันหรือยังนะครับลีกก็ จะระเบิดขึ้นวันที่เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆแล้วก็คือจิแกโนซอรัส gen สองนะครับผม <laughs> ผมชอบมากเลยโมเดล gen สองนะครับซึ่งศึกครั้งนี้จะเป็นศึกการทวงแค้นระหว่างผม กับกับใครเดียกับ จี เอ็ม ที่คราวที่แล้วได้จัดลีกให้ผมแบบโอ้โห <laughs> เรียกว่าเคี้ยวหินเลยทีเดียวนะครับเคี้ยวหินกินกวดเลยทีเดียว <laughs> เรียกว่าไม่ได้ตัวนะครับผมแต่ผมได้การ์ดทองนะถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าแต่ว่าสู้ยังไงก็ขึ้นแรงเพชรไม่ได้นะครับ อย่างว่าแหละเราเพิ่งเล่นนะตอนนั้นนะเลเวลยังน้อยไดโนเสาร์ยังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้แหละ ฉัน จะจัดการทุกคนที่จะมากีดฝัง ฟาร์มที่ฉันจะได้ต้องเรียกฟาร์มที่ <laughs> การที่ฉันจะได้ดิ <laughs> จิแกนโนซอรัส gen สองนะครับผม <laughs> อ่ะไป มาเริ่มศึกสุดท้ายของวันนี้กันเลยนะครับก็คือ <laughs> Monster of the Deep นะครับ <laughs> ศึกน้ำ ต้องเรียกอะไรศึกน้ำป่วน ระเบิดอะไรดิ <laughs> พอดีฟ้ายิ่งพูดยิ่งไปกันใหญ่ <laughs> เอาผมก็จะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไอ้เต้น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 เดี๋ยวผมว่ามันต้องเปลี่ยนตัวมาแน่ๆนะครับผมก็จะเอาทำตัวนี้แบบว่า มันต้องเก่งแล้ววันนี้ถ้าไม่เก่งไม่ได้แล้วนะครับ มีกี่ยกเนี่ยสี่ยกเลยนะ <laughs> ถ้าทำเก่งๆแล้วก็น้อยมากอืมผมจะเอาเป็นหมึกกระดองไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะนะพี่หมึกนะน่าจะไหวอยู่นะครับเจ้าดาโก้ไปก็ สงสัยจะสู้ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเลือดน้อยเหลือเกินนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมก็จะเอาให้ต้องมี damage หน่อยว่ะธาตุกระดองนี่ ไม่ได้แล้ว วันนี้มันต้องจัดจ้านแล้วอ่ะผมก็จะเอาเป็น อืมสักสองร้อยฝ่าอุ้ยผมฟังหนังเขา damage เขาเยอะมากเลยนะถ้าพูดกันตรงๆผมจะเอาตัวนี้ไปสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะอ่ะไปลุย ห้าแสนเลยนะ <laughs> แล้วไม่มั่นใจว่าจะสู้ได้ด้วยโอ้โหดูคอมันยาวมากไอตัวนี้มันไม่ธรรมดา มันจะเลื้อยฉกแต่ผมได้ทุกเวลาเลยนะครับสี่ร้อยอ่าเปลี่ยนมามันก็จะมีหกร้อยมีหกร้อยเลยเหรอ หกร้อยก็อ่า ป้องกันไว้ก่อนดีฝ่า <laughs> ยังไงก็รอด <laughs> ทำอะไรใช้ไม่ได้หรอกถ้าเปลี่ยนตัวมาแก stack ก็ไม่เหนือฉันแล้วเอาเสือ วู้ฮู้ เป็นยังไงล่ะ ไม่โจมตีก็นึกแล้วนายจะต้องไม่โจมตี ก็ป้องกันหนึ่ง ต้องป้องกันสองเลยว่ะถ้าไม่ป้องกันสองเราตายแน่โอ้โหไม่ตายนะเพราะว่ามันป้องกันไปแล้ว <laughs> โอ้เต่ามันยังตัวใหญ่กว่าเราเลยคิดดู <laughs> ดูถูกมันไม่ได้ครับโจมตีหนึ่งนะครับ อะซัม ผมยังอยู่โอเค อ่าพูดง่ายๆว่าล้มผมไม่ได้ง่ายๆนะผมก็จะ อืมต้องป้องกันไหม อืมอืมอืมเอออย่างเดียวอะ <laughs> ไม่ป้องกันใดๆเลยนะครับเก็บไว้ให้หมด <laughs> มีสี่มันโจมตีสี่แน่ๆนะครับ โจมมาโจมมาโจมตีสองว่าอุ้ยฉลาดสุดๆโอ้ยผมเกือบตายอะ เกือบไปแล้ว <laughs> ดีนะครับมันมี damage สี่ร้อยผมลืมไปนะผมไม่ได้แพ้ธาตุนะครับเออ <laughs> อืมฉันจะทำยังไงดีอ่ะก็ทำอย่างนี้นะครับแล้วก็แน่ <laughs> โจมตี เอาเซ่ ให้มันรู้ว่าใครเก่งที่สุดเอาเซ่มาไล่ <laughs> ฮิโนดัตจะทำยังไงล่ะ ผมว่ามันใส่เต็มอุ้ยใส่สามเองอะบ้าจะจัดอืผมตายนะครับรู้งี้ป้องกันสามก็ดีอ่ะ <laughs> แหมไม่กลัวหรอกยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะผมมีปลาหมึกพิฆาตอยู่โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเข้ากวนป้องกันหนึ่งเผื่อรอด <laughs> ตายซะหมุนหมุนพิฆาตไม่หมุนเว้ยใช้ท่าจุ๊บนะครับโอเค โอ้โหไฟจะตายช้าเหลือเกิน <laughs> มา แกใช่ไหมที่ทำให้ฉันจะต้องหวาดกลัวเพราะว่าคอยาวเหลือเกิน <laughs> แต่ฉันก็ไม่กลัวหรอก หนวดฉันก็ยาวชิบหายแล้วอ่ะตายหนวดยาวก็ไปแล้ว <laughs> โอ้มีเลือดต้องพันหกเลยนะ อุ้ยแต่เราก็มี damage ต้องสี่ร้อยนะครับก็ยังไม่ธรรมดาเหมือนกันของเรานะครับอุ้ยตัวนั้นมีพันเดียวเองโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสาม อ่าแล้วก็ป้องกันหนึ่ง โอ้ยเหลือเกือบสามร้อยแน่ damage นะครับเอ่อ ป้องกันสองป้องกันสามไปเลยโอเคยังไงก็รอดตายซะอย่าอยู่เลยเฮ้ยผมลืมไปมันเหลือหนึ่งชิบหายแล้วลืมมันเหลือหนึ่งอ่ะโอ้โหลืมไปเลย แย่แล้ว <laughs> มันเปลี่ยนตัวนะครับโอเคเอาเปลี่ยนตัวงี้โจมตีผมผมไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เฮ้ยมันเหลือไว้หนึ่งเหี่ยวอะ บ้าบอบ้าบอสุดๆเลย <laughs> อ่าแต่ damage ตัวนี้มันน้อยกว่าผมนะผมก็จะป้องกันหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็เก็บไว้สามนะครับ <laughs> นะป้องกันหนึ่งเอาซิเดี๋ยวผมจะหลอกล่อมันจนผมชนะคอยดู <laughs> โจมตีมาโจมตีสองนะครับอืตาหน้ามันก็จะมีหกใช่ไหม เมื่อมันมีหก เมื่อมันมีหกเราก็จะป้องกันหนึ่งสองสาม อ่าสาม สี่แล้วก็เก็บไว้สามเหมือนเดิม <laughs> นานไม่มีหกเว้ยก็นึกว่ามันจะเก็บไว้นะครับอ่าไม่เก็บนะครับมา อันแน่โจมตีสามเหลือไว้หนึ่งเริ่ม นั่นไง <laughs> ก็ยังทำอะไรฉันไม่ได้อยู่ดีโจมตีสามเหลือไว้หนึ่งใช่ไหม อืมเราจะป้องกันหนึ่งสองสามนั่นไงทีนี้ stack เต็ม <laughs> มา โจมตีห้ามาเลยฉันพร้อมจะรับอยู่แล้ว นั่นไงโจมตีห้าจริงๆด้วยนะครับอืม สบายสบายโอเค เราจะแพ้ไหมเนี่ย <laughs> โจมตีหนึ่งแล้วก็โจมตีสองเฮ้ยไม่พออะต้องโจมตีชั้นสามเลยนะครับโจมตีสามแล้วก็ป้องกันหนึ่งสองสามผมต้องป้องกันชั้นสี่เลยนะ เฮ้ย ร้อยเท่าไหร่วะเดี๋ยว <laughs> คิดก่อนร้อยสี่สิบ มันมีแค่ร้อยสี่สิบเองอะ เดี๋ยวร้อยสี่สิบสองคำนวณให้ดีก่อนร้อยสี่สิบสองนะครับผมก็จะ มาวัดใจร้อยสี่สิบสองหรือเปล่า หรือว่าผมจะคิดผิดโอเค มามาวัดกัน เฮ้ยร้อยสี่สิบสองจริงๆ <laughs> มาเลยยังไม่ตายง่ายๆ ผมผิดพลาดไปนะครับตรงจำ stack ผิดนะครับโจมตีสี่อ่าผมยังอยู่นะครับเออซึมนะเหลือสองไว้พอดีนะครับ <laughs> เลยเป็นเกมเดือดเลยอะคิดดู จำ stack ผิดไปทีเดียวนะครับเกือบแพ้เหมือนกันเออซึมเรียบร้อยกัดก็ให้ <laughs> ชนะได้นะครับโอ้โหขนาดผิดพลาดไปแล้วนะเนี่ยความจริงผมต้องแพ้ม้วนเสือกลับบ้านไปแล้วนะครับ โอ้โห ชนะได้เฮ้ยดีใจจัดๆนะครับเอออย่างนี้ก็ได้เสียสิ บรรดาทาสถ้ำทั้งหลาย <laughs> รวมตัวรวมตัวเจ้าตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับเออ ต้องคิดให้ดีหน่อย <laughs> แต่คิดไม่ดีนี่เรียกว่าอ่าลอยน้ำได้นะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อ่า เฮ้ยไหวอยู่แล้วนะเราสู้ได้เรา เราเก่งเราสุดยอดเราคือแนวหน้าแนวหน้าปะทะเดือด <laughs> อ่ะไปเลย มา <laughs> แนวหน้าปะทะเดือด damage ถ้าไม่มีเลย <laughs> แนวหน้าปะทะเดือดนะอ่ะผมเก็บไว้หนึ่งเลยอ่ะมาสิ <laughs> ยังไงฉันก็ไม่ตายหรอกโจมตีมา มาเลยนั่นไงโจมตีหนึ่งนะครับมันเหลือไว้หนึ่งนะครับโอเค มันกลัวผมส่วนเหมือนกัน <laughs> อ่าฉันจะ ชิบหายแล้วนะเนี่ย <laughs> ป้องกันหนึ่งป้องกันสองแล้วก็เหลือไว้หนึ่งผมว่ามันป้องกันโอ้โถเอ้ยรู้งี้เราป้องกันหนึ่งก็พอแล้วปะโถเอ้ย ใจเรามันไม่ได้อะเพราะว่าเลือดเรามันน้อยมากนะครับเอาทีนี้มันเหลือหนึ่งนะครับ <laughs> ทีนี้มึงต้องป้องกันหนึ่งแน่ๆ <laughs> ทีนี้ก็เสร็จเราสินั่นไงเราก็เก็บ stack เอาไว้จะป้องกันเท่าไหร่เราก็ไม่สนมันมีสี่แล้วนะครับชิบหายไวปวง นานไม่กล้าโจมตีเจ้าแจมต้องซัดเขาให้นะครับจัดการมันปาหน้ากระดูกต้องเรียกหน้ากระดูกโอ้โหหน้ามันหินเลยทีเดียวหนานสามร้อยห้าสิบ เป็นไงล่ะเจ็บปวดทีนี้มันเอาผมแน่นะครับ มันกะว่าห้าเนี่ยผมต้องตายแน่โอ้นั่นไงเอาแล้วไงเฮ้ยกาดว่าโอ้นึกว่าจะฟาดห่างเห็นกระดิกห่างนะครับ <laughs> หนีฉันเอาแต่เผ่าพันธุ์ปลามาทีนี้ ไม่ชนะก็ให้มันรู้ไปดิโจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็ป้องกันหนึ่งป้องกันสองเผื่อรอดนะครับแล้วก็เก็บไว้ให้เพื่อนสี่เลย <laughs> ตายซะ นี่นะฟาดหาง ไม่กัดด้วยนะครับฟันเต็มปากแต่เรียกว่าไม่กัดเลยทีเดียวเฮ้ยอย่างนี้ป้องกันอีกหนึ่งก็ อ่าเราผิดพลาดไปหน่อยโจมตีสี่ผมตายนะโอ้ยไม่ได้ดู damage ของมันมาเถอะเฮ้ยผิดพลาดจะจัด เลยตายไปอีกตัวเลยไม่งั้นได้ส่วนเลยนะครับ โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเพราะว่าเหลือตัวเดียวนี่เสี่ยงจัดจัดเลยนะครับเอ่อเหลือสองร้อยฝ่านะสองร้อยฝ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามเลยต้องป้องกันยันสามเลยอะคิดดูโอ้โหเฮ้ย พลาดไปนี่นะพลาดไปสองทีแล้ววันนี้ <laughs> พลาดแบบจัดๆอ่ะโอ้ยมีพันสองสบายบือมาเลย ถึงจะโจมตีสี่ไม่สี่ผมก็ชนะแล้วนะบังคับเลยอ่ะเฮ้ยบังคับมันแพ้นะโอเค <laughs> สบายจัดๆมาเลยไม่ได้ใช้ไม้ตายเนี่ยแหละเรื่องของเรื่องนะโอเค <laughs> ส่งมันไปนี่นะ ให้มันรู้จัก จีโอซอรัสซะมั่งนะครับหนี ควงสว่านโชว์ <laughs> ดูฟันซะก่อนโอเค นั่นไงหมุนเข้าไปโอ้โหไม่ชอบพลาดเนี้ยตรงเนี้ย <laughs> เอาแล้วก็ผ่านไปอีกแล้วนะครับได้สี่สิบห้านะครับอ่าพยายามจะเร่งให้เร็วนะเพราะว่าอ่า <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับมันท่าสมบูรณ์ไงเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะแล้วก็เอาต้องเอากระดองที่มันแบบเก่งๆหน่อยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา อ่าธาตุถ้ำเอาปลาหมึกไปตัวหนึ่งก็แล้วกันน่าจะไหวแล้วนะครับอ่ะไปเลย วันนี้มันยกที่สามแล้วนะครับ <laughs> รอกันไปสิบเอ็ดนาทีแล้วยกที่สามมาโถเอ้ย อ่าตัวนี้มีสี่โอ้ยเก๋โจมตีเลยเรามันเก่งสุดๆนี่นะเกือบตายครับเหลือร้อยเก้าสิบเอ็ดเป็นยังไงล่ะออกมาทีแรกก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะโชว์เทพแล้ว เรียกไม่ถูกเลยติดอ่างไปเลยทีเดียว <laughs> มีเจ็ดร้อยยี่สิบเก้านะครับโจมตีหนึ่ง <laughs> ต่ำผมโดนดังต่ำ เมื่อมันโจมตีหนึ่งผมก็จะ อ่า ต้องป้องกันไหม ป้องกันสอง <laughs> ป้องกันสิบ้าไม่ป้องกันก็ตายดิมา หนานึกไว้แล้วแหละว่าต้องทำอย่างนี้นะผมก็จะเปลี่ยนตัวมานะครับเอา <laughs> มีสองร้อยป้องกันสองนะครับนั่นไงป้องกันหนึ่งนะครับ <laughs> เฮ้ยมันมีสี่เลยนะแต่มันก็ล้มผมไม่ได้นะครับต่อให้มีสี่ก็ตาม <laughs> อันแน่ เหลือสามนะครับก็ยังล้มไม่ได้อยู่เด้ <laughs> เป็นต่อสุดๆนี่นะ สแต็กมันก็หมดไปนะครับ เสร็จโก ออกมาเต่าพิฆาต สบายโจมตีหนึ่ง โจมตีสองดูตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้มีสี่ร้อยอ่าถ้าผมป้องกันหนึ่งก็ไม่อยู่นะเพราะตาหน้าผมโดนสามเลยอะจะไปอยู่ได้ <laughs> อยู่ไม่ได้ใจมันร้อน <laughs> ใจมันร้อนร้อน เกือบห้าร้อยอะพูดง่ายๆ แล้วป้องกันหนึ่งโดนสี่มันจะไปรอด <laughs> ไม่รอดนะครับนี่ไงเห็นไหมมันไม่รอดจริงๆว่ะโอเคเออ มันไม่เอาตัวสุดท้ายมาเล่นเลยนะเพราะโดนไปตับหนึ่งนะครับกลัวเลยทีเดียว <laughs> แต่จะกลัวไม่กลัวยังไงฉันก็ไม่สนใจทั้งนั้น เพราะฉันแข็งแกร่งอยู่แล้วหนึ่งสองสบายบือแล้วก็เก็บไว้เพื่อนได้ใช้ไม่ตายนะครับอันแน่ <laughs> นี่นะหมุนพิฆาต เฮ้ยจริงๆเราป้องกันก็อยู่นะถ้าพูดกันตรงๆเห็นไหมป้องกันสามก็อยู่นะครับแต่ว่าเพื่อนไม่ได้ใช้ไม้ตายไม่เท่ <laughs> อยากให้เพื่อนเท่นี่มันสาย support ชัดๆงั้นเราเท่เองก็ได้เพื่อนไม่ต้องเท่แล้ววันนี้ ถ้านายจะเล่นอย่างนี้แล้วก็หนีว่ายเข้าไปกลับลำ โอ้โหกลับลำสองทีสามทีโอ้โห พุ่งชนไปเลยนะครับอืมให้มันรู้จักซะมั่งปลาหมึกเนี่ย <laughs> นี่มันอะไร ต้องเรียกปูเสฉวนมาไม่ใช่ครับนะเพราะว่าปลาหมึกอยู่ในปลาหมึกมันอยู่ในเปลือกหอยจะเป็นปูเสฉวนนี่ไงปูนั่นมันปูอยู่ในเปลือกหอย <laughs> มายกสุดท้ายแล้วนะครับ ต้องเรียกว่าผนึกกำลังเลยทีเดียว ตัวนี้พลังโจมตีสามร้อยเองน้อยเกินไป <laughs> เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนตัวมานะครับเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวนี้นี้โอเคลุย เลือกแบบไม่คิดใดๆทั้งนั้น <laughs> พูดเลยเลือกแบบไม่คิดเลยนะครับ เอาสี่ร้อยโจมตีดิเอาไว้ทำไมอ่ะเรามีห้าร้อยอ่ะนี่นะหนีเหลือพันหนึ่งดูซิมันจะกล้าโจมตีกลับไหมผมว่ามีสิทธิ์นะครับที่มันจะไม่เปลี่ยนตัว <laughs> เปลี่ยนว่ากลัวเปลี่ยนทันที <laughs> มา โจมตีหนึ่งผมยังอยู่นะครับ แน่อะสับยังรับ damage ได้อีกทีหนึ่ง <laughs> สบายพูดตรงๆเลยว่าสบายมาก <laughs> ยังไงเพื่อนฉันต้องได้เป็นพระเอกอีกอะวันนี้ตัวนี้เป็นสาย support เป็นแท้งที่ดี โอเค stack เต็มพอดีนะครับนั่น <laughs> ลงตัวเขาเรียกว่าลงตัวโอ้โหดูดินี่มันมันมันจะจัดการผมหรือว่ามันกลัวผมเห็นมันสั่นสั่นสั่นเอ้ยมันมันโจมตีหนึ่งว่ะใจมันได้ว่ะตัวนี้เอ้ยเหลือห้าสิบสอง เปลี่ยนมาจัดการมันเลยดีกว่าไหม <laughs> ไม่เอาดีกว่านะครับเอาอย่างนี้นะตามแผนของเรานะครับโจมตีสี่นะครับได้ตอดมันหน่อยก็ยังดีนะครับอุ้ยร้อยแปดสิบสามเอง damage น้อยจะจัดเป็นสี่ร้อยสามสิบแปดนะครับ แต่มันก็เจ็บพอสมควร <laughs> ทีนี้มันโจมตีห้าแน่เออนะตามสไตล์บอทนะครับ <laughs> ส่งการ์ดมาดีฟ่าถ้าไม่อยากเจ็บตัวโอ้โหเราเจ็บแล้วนะครับมันกัดสามทีเลย <laughs> เอ้ยหยุดปาโลมาในยุคก่อนประวัติศาสตร์นี่มันโหดจริงๆเลยนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับแล้วก็ป้องกันหนึ่งป้องกันสองเผื่อรอดแล้วเก็บไว้เพื่อนสี่เลย <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยไม่นะไม่รู้จักปลาหน้าแมวน้ำซะแล้ว มีเข่าอันหนึ่งด้วยใช่เข่าปะหรือน้ำน้อยๆเฮ้ย นี่มันจระเข้พี่ <laughs> มันอยู่ในน้ำเลยใช่ไหมตัวนี้อ้าวผมไม่ตายสิอย่างงี้ อือหือมันเหลือหนึ่งนะครับ เมื่อมันเหลือหนึ่งอย่างนี้ก็ต้องโจมตีหนึ่งสอง เอ่อสามวิล้มได้แล้วอะสี่โอ้โหสงสัยฟาดหมดตัวนี้ <laughs> ตายซะ เงียบหนีไอ้คงไอ้เข้อะไรที่นี่มันต้องเผ่าพันธุ์น้ำเท่านั้นมาจระเข้กลายพันธุ์อะไรเท่านี้ อุ้ยมันมีสี่เลยนะล้มผมได้ไหมเนี่ย อุ้ยโจมตีสองยิ่งล้มไม่ได้ก็ไม่ใหญ่ <laughs> โอ้ยลูกพี่ใหญ่เลยไม่ได้ปรากฏตัวไม่ได้ ชัดตัวไอ้ลูกพี่ใหญ่ปรากฏตัว <laughs> เมื่อ กะโป้งเดียวจอดเลยนะเนี่ยปะโถเอ้ยเลยไม่ได้ปรากฏตัว ต้องเรียกมาเอง <laughs> เฮ้ย จุ่มลงไป แล้วก็ซัดหน้าก็ให้หนีอย่างจังหมื่นเจ็ดนะเรียบร้อยเลยนะครับ ส่งกลับบ้านเก่าไปในทันใด เอาแล้ววินาทีที่สำคัญก็มาแล้วนะครับสิ่งที่ผมอยากได้ก็คือการ์ดทองเท่านั้นนะครับปัดดื้อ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 เฮ้ยอย่าเลยอ่า เลย <laughs> เออได้ไทเรโนไททันมาหนึ่งตัวนะครับอ่าพันห้าผมไม่เปิดอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเคยผมเคยแล้วนะเคยเปิดแล้วก็เกลืออยู่ดีนะ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะสำหรับเย็นๆนี้นะอ่าถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่า ไปแล้วฟุย